สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะจะเป็นการดูดวงชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ประจำเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งช่องของแอมจะเป็นการดูดวงโดยใช้หลักโหราศาสตร์ไทยนะคะ โดยเน้นอ่านตามลัคนาเป็นหลัก ลัคนาก็คือผู้ที่ได้มีการผูกดวงนะคะ ทราบวันเดือนปี เวลาเกิดแล้วก็จังหวัดที่เกิดนะคะสำหรับใครที่ไม่ทราบนะคะ สามารถที่จะดูจากราศีนะคะ ก็คือผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ถึง สิบห้า มีนาคมนะคะสำหรับใครที่ต้องการเช็คลัคนานะคะ สามารถที่จะคอมเมนต์แจ้งวันที่เกิดนะคะ เดือนเกิด ปีพศเกิด เวลา เวลานี้ต้องระบุให้แน่ชัดนะคะ เนื่องจากว่าถ้าเวลาเคลื่อนเนี่ยลัคนาก็มีโอกาสที่จะคลาดเคลื่อนด้วยนะคะ แล้วก็จังหวัดที่เกิด คอมเมนต์เสร็จแล้วยังไงเดี๋ยวแอมจะเข้าไปตอบให้นะคะสำหรับใครที่ทราบทั้งลัคนาและราศีสามารถที่จะดูควบคู่กันได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นการอ่านโดยใช้หลักดาวจรไม่ได้เข้าไปดูที่ดาวส่วนตัวของเพื่อนๆ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ก็อยากให้รับฟังเพื่อที่เอามาวางแผนนะคะ ในเดือนนี้ค่ะ ดาวตัวตนของชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ก็คือดาวพระราหูค่ะ ซึ่งเดือนนี้ทั้งเดือนนะคะ ดาวพระราหูก็อยู่ที่ภพสหัชชะนะคะ ด้านดีนะคะก็คือตัวคุณนะคะจะมีความสนิทชิดเชื้อกับญาติพี่น้อง ติดต่อหากันอยู่เสมอนะคะ เป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเข้าสังคมกับคนได้ง่าย เป็นคนที่มีเพื่อนฝูงมากนะคะ เป็นนักสังคมสงเคราะห์ เหมาะแก่การทำงานเกี่ยวกับสังคมสงเคราะห์ มีการเดินทางติดต่อธุรกิจ ชอบการติดต่อ การสื่อสาร โทรศัพท์ การสังสรรค์ การสมาคม การเจรจา การประชาสัมพันธ์ งานโฆษณา มีจิตใจที่เจริญ มีสมองที่พัฒนา รักการศึกษา มีความเอาใจใส่ในสิ่งรอบข้างนะคะ แต่ข้อควรระวังค่ะก็คือเจ้าชะตาอาจจะถูกมิตรสหายหลอกลวงได้ง่ายนะคะ หรือว่ามีเพื่อนฝูงที่เป็นเพื่อนกินนะคะ แต่ว่าเพื่อนตายหายาก หรือว่าบางทีอาจจะมีญาติมาเบียดเบียนนะคะ สร้างความเดือดร้อนให้ หรือว่าคนในสังคมของตนทรยศหักหลังอย่างไม่คาดคิดมาก่อน ซึ่งตรงนี้มองว่าถ้าเกิดว่าใครที่เกิดลัคนาราศีกุมแล้วเข้ามาฟังนะคะ สามารถที่จะปรับตัวเองให้เข้ากับดวงดาวในด้านดีได้ ยกตัวอย่างเช่นก่อนหน้านี้ค่ะ หากคุณทำงานแล้วยังไม่ได้มีการใช้สื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ การโทรศัพท์ หรือว่าการยิงโฆษณาอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็อาจจะมีการมาเรียนรู้ในส่วนนี้เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะคะ ลองมาศึกษาในเรื่องของการตลาดออนไลน์ ยิงแอดโฆษณา ไม่ว่าจะเป็นผ่าน Facebook ผ่าน TikTok นะคะ มันจะทำให้คุณสามารถที่จะใช้ดวงดาว การที่ดาวตนุไปอยู่ภพสหัชชะในด้านดีได้นะคะ ก็จะเป็นการใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับดวงดาวนั่นเองค่ะ ซึ่งใครที่ทำงาน เกี่ยวกับการติดต่อธุรกิจนะคะ การติดต่อสื่อสาร การโทรศัพท์ การสมาคม การเจรจาการประชาสัมพันธ์ การโฆษณาสิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะ จากตั้งแต่ปีนี้นะคะ เป็นต้นไปนะคะ ไปจนถึงตุลาคมปีหน้าเลยนะคะ คุณก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในอาชีพเหล่านี้มากกว่าอาชีพอื่นๆนะคะ คราวนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ ในเรื่องของการเงินค่ะ ดาวเจ้าเรือนกระดุมพระและดาวเจ้าเรือนลาภะนะคะ กระดุมพระแล้วก็ลาภะดาวเจ้าเรือนทั้งสองภพนี้นะคะก็คือดาวพระพฤหัสค่ะ ซึ่งดาวพระพฤหัสเป็นเกษตราธิบดีนะคะ เพียงแต่ว่าในเดือนนี้จะมีการเดินถอยหลังนะคะ ส่งผลให้กว่าที่คุณจะได้เงินนะคะ บางทีอาจจะมีความล่าช้า หรือบางทีอาจจะต้องมีการลุ้นอาจจะต้องมีการเหนื่อยมากกว่าตอนที่ดาวเดินปกตินะคะ คือกว่าจะสำเร็จกว่าจะได้เงิน อาจจะมีล่าช้าไปบ้าง มีความเหนื่อยกว่าปกติบ้าง แต่สุดท้ายคุณก็จะได้เงินอย่างที่ตั้งใจไว้นะคะ ซึ่งเดือนนี้ค่ะรายได้มักจะมาจากการเดินทางนะคะ การเจรจาการประชาสัมพันธ์ การโฆษณา การค้าขายนะคะ เนื่องจากดาวพระราหูนะคะ ก็คือดาวประจำตัวของคุณได้เป็นเทวีโชคในเรือนสหัชชะนั่นเองนะคะ ข้อควรระวังค่ะ หลังวันที่ แปด สิงหาคมนะคะ ดาวพระศุกร์ค่ะ ซึ่งดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุนะคะ ได้เข้ามาอยู่ที่ภพอริ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ เกี่ยวข้องกับที่ดิน รถ เรือ ยานพาหนะ วงการก่อสร้างนะคะ ก็ให้ระวังอาจจะเกิดศัตรูคู่แข่ง เกิดข้อพิพาท คดีความนะคะ ทำให้เสียเงิน หรือบางคนอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับค่างวดรถ ค่างวดบ้านนะคะ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการซ่อมรถ ซ่อมบ้าน หรือคุณอาจจะมีความหงุดหงิดใจที่เกิดขึ้นจากเรือนพันธุนะคะ เกี่ยวกับการใช้เงิน เกี่ยวกับการ เกี่ยวกับเรือนพันธุ เช่น ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบ้าน ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับที่ดินรถ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่หรือว่าคนในครอบครัว อาจจะมีปัญหาเหล่านี้เข้ามาทำให้มีความหงุดหงิดใจอยู่บ้างนะคะ แล้วก็วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบหก ค่ะ ตรงนี้จะไม่เหมาะกับการร่วมหุ้นลงทุนกับคนอื่นนะคะ เนื่องจากว่าดาวปัตตนินะคะ ก็คือดาวพระอาทิตย์นะคะ อยู่ที่ภพอริ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่มีเพื่อนนะคะ หรือว่ามีคนมาชวนให้คุณมาลงทุนด้วย หรือว่าหากคุณวางแผนว่าจะทำงานกับคนรักทำธุรกิจร่วมกัน ก็ให้เลยวันที่ สิบเจ็ด ไปก่อนนะคะ เพราะว่า หนึ่ง ถึง สิบหก เนี่ย ดาวปัตตนิอยู่ภพอริ ก็จะยังไม่เหมาะกับการที่จะเริ่มต้นร่วมลงทุนกับคนอื่น คราวนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าวันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบเก้า นะคะ ก็จะเป็นเกณฑ์ที่ดีในกรณีที่คุณต้องการที่จะลงทุนอะไรใหม่ๆ ไม่ว่าจะลงทุนด้วยตัวเองนะคะ หรือว่าลงทุนกับคนรักคู่ครองหรือว่าคู่สัญญา ตรงนี้ก็เป็นเกณฑ์ที่ดี นะคะ แต่ว่าพอดาวย้ายมาวันที่ ยี่สิบ นะคะ ก็คือดาวปุตตะนะคะ คือดาวพระพุธย้ายมาอยู่ที่ภพมรณะ ปุตตะแปลว่าไอเดียใหม่ๆ ความคิดสร้างสรรค์ การลงทุน การที่คุณอยากจะมีการลงทุนอะไรใหม่ๆนะคะ แอมก็แนะนำว่าอยากให้คุณลงทุนไปในเรื่องของระยะยาวนะคะ มรณะแปลว่าไกล แปลว่าสุขภาพก็ได้นะคะ แปลแปลว่าความตายนะคะ บางทีคุณอาจจะได้รับเงินชดเชยจากสุขภาพ เงินประกันนะคะ หรือว่าได้ของมีค่าที่เป็นสิ่งเก่าๆนะคะ หากคุณจะลงทุนก็อยากให้ลงทุนอะไรที่เป็นเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ หรือว่าเป็นการลงทุนในระยะยาวประมาณนี้นะคะ ก็คือเป็นการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในความเกี่ยวข้องกับภพเรือนมรณะนะคะ มรณะนี่ก็คือบางทีถ้าเกิดว่าใครได้มีทางไกลตรงนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับต่างประเทศก็ได้นะคะ นอกจากนั้นค่ะ ก็คือให้ระวังบุตรบริวารลูกน้อง เอกสารคำพูดนะคะ อะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ด้านการเงินก็ให้ระวังด้วยนะคะ เนื่องจากว่าปุตตะแปลว่าบุตรบริวารลูกน้องนะคะ แล้วดาวพระพุธนะคะ หมายถึงในเรื่องของคำพูด ในเรื่องของการสื่อสาร ในเรื่องของเอกสาร คราวนี้พอมาอยู่ที่ภพมรณะนะคะ ก็อาจจะเกิดความเสียหายเกิดขึ้นมาได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังตรงนี้ด้วยค่ะ การที่ภพปุตตะมาอยู่ที่ภพมรณะนะคะ ด้านดีก็คือบางทีเจ้าชะตาบางคนเนาะ ต้องบอกว่าตรงนี้เป็นดวงโดยรวมอาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะคะ อาจจะมีเจ้าชะตาได้มรดกจากคนรักนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่ต้องเดินทางอยู่เป็นประจำ มีการไปค้างแอ้งแรมที่อื่นนะคะ หรือว่าบางทีในช่วงนี้คุณอาจจะชอบศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับศาสตร์เร้นลับ บางคนอาจจะเริ่มมาสนใจเกี่ยวกับการนั่งสมาธิมากขึ้นนะคะ หรือคะบางคนอาจจะวางแผนในการที่จะมาทำประกันชีวิตให้กับบุตรหลานหรือคนรักก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน ตรงนี้ก็คือเป็นการวางแผนในด้านดีเนาะ เพราะว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบุตรบริวาร เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราได้มีการทำประกันชีวิต ทำประกันสุขภาพให้กับบุตรบริวารให้กับคนรักเอาไว้ เวลาที่เหตุเกิดจริงๆ เวลาที่คนรักหรือว่าบุตรบริวารไม่สบายก็คือคุณก็จะได้มีความสบายใจมากยิ่งขึ้น ไม่ต้องมากังวลในเรื่องของค่าใช้จ่าย คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการงานกันบ้างนะคะ ดาวการงานค่ะ ดาวเจ้าเรือนกัมมะนะคะ ก็คือดาวพระอังคารค่ะ หลังจากวันที่ เก้า สิงหาคมค่ะ ดาวพระอังคารนะคะ ก็มาอยู่ที่ภพพันธุนะคะ แล้วก็ได้เป็นราชาโชคด้วย คุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้โชคเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ ซึ่ง พอกัมมะมาอยู่ที่พันธุเนี่ยค่ะ ข้อดีเนาะเจ้าชะตาอาจจะมีอาชีพที่เกี่ยวข้องกับงานอสังหาริมทรัพย์ หมายความว่าใครที่ทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ก็คือจะได้ผลประโยชน์ในด้านดีนะคะ หรือบางคนค่ะอาจจะทำงานอยู่ในบ้านนะคะ หรือว่าทำงานอยู่กับคนในครอบครัว มีโรงงานอยู่ในบ้าน บางคนอาจจะได้เป็นเจ้าของกิจการ เป็นผู้อำนวยการทำงานร่วมกับคนในครอบครัวเครือญาติหรือญาติ หรือว่าญาติติดต่อธุรกิจการงานให้นะคะ บางคนก็อาจจะได้ทำงานที่เกี่ยวกับการขายรถยนต์มือสองนะคะ ซึ่งตรงนี้จะเป็นความหมายในด้านดีนะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็สามารถที่จะเลือกสิ่งที่คุณคิดว่าตรงเนาะให้เข้ามาสอดคล้องกับดวงดาวได้นะคะในด้านเสียสิ่งที่จะต้องระมัดระวังนะคะ ก็คือเจ้าชะตาค่ะ อาจจะไปค้ำประกันเงินให้กับคนอื่น แล้วทำให้เกิดความเดือดร้อนตามมาในภายหลังนะคะ หรือว่าบางทีคุณอาจจะต้องไปทำงานที่ยุ่งวุ่นวายมีเรื่องน่าปวดหัวอยู่เป็นประจำ มีงานของคนอื่นที่เป็นปัญหามาทำให้ตัวเองจะต้องมาปวดหัวอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่วิธีการแก้เคล็ดนะคะ คุณก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโต๊ะทำงาน เปลี่ยนแปลงห้องทำงานนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นการเหมือนคล้ายๆให้มีการเข้ากับดวงดาวในด้านดี แต่ว่าก็มีข้อควรระมัดระวังนะคะ พอดาวอังคารอยู่กับมฤตยู บางทีคุณอาจจะเจอเรื่องที่คาดไม่ถึง บางทีใจคุณอาจจะร้อนกว่าปกติ หรืออาจจะมีความวู่วามนะคะ หรือว่าบางทีคุณอาจจะมีเรื่องทำให้เกิดความลังเลไม่แน่ใจ บางทีคุณอาจจะรู้สึกขาดพลังท้อแท้ไปบ้างนะคะ เนื่องจากว่าดาวพระอังคารค่ะได้เป็นราชาโชค แต่ก็ได้เป็นพระเกษตรด้วยนะคะ แต่สุดท้ายค่ะ สิ่งต่างๆจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็มีข้อควรระวังค่ะ หลังจากวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนะคะ เรื่องการพูดนะคะ เรื่องของเอกสาร เรื่องของการเซ็นสัญญานะคะ ขอให้คุณคิดก่อนที่จะพูดนะคะ แล้วก็อ่านให้ดีก่อนที่จะเซ็นสัญญานะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคิดจะทำอะไรกับคนรักหรือว่าหุ้นส่วนให้ผ่านวันที่สิบแปด ไปก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาคุยหรือว่าค่อยมาทำกันนะคะ คราวนี้เดี๋ยวมาดูในเรื่องของความรักกันบ้างค่ะ เรื่องของความรักนะคะ วันที่หนึ่ง ดาวเจ้าเรือนปัตตนิของชาวลัคนาราศีกุมก็คือดาวพระอาทิตย์ค่ะ วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเจ็ด ดาวปัตตนิอยู่ที่ภพอริค่ะ ซึ่งตรงนี้ข้อดีนะคะ ก็คือเจ้าชะตาจะได้คู่ครองที่ขยันขันแข็งในการงานเป็นเลิศนะคะ ได้คู่ที่เป็นคนแก้ปัญหาได้เก่ง สามารถช่วยแก้ปัญหาได้อย่างฉับพลันและชาญฉลาด ดูแลทรัพย์สมบัติให้เป็นอย่างดีนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะได้คนที่เคยเป็นศัตรูแล้วกลับมาเป็นคู่กันนะคะ แต่ว่าด้านเสียก็คืออาจจะมีอุปสรรคในการมีคู่ครองนะคะ หรือว่าคนรักกลับกลายเป็นศัตรู คือมีเรื่องทะเลาะกัน จนบาดหมางแล้วกลายเป็นศัตรูกันนะคะ หรือว่าบางคนค่ะอาจจะเจอคนรักทิ้งหนี้สินให้ชดใช้นะคะหรือบางคนอาจจะเจอเกณฑ์คนรักเจ็บป่วย บางคนก็จะได้เจอผู้ที่ฐานะต่ำกว่าตนเอง ซึ่งตรงนี้ค่ะเดี๋ยวแอมขออนุญาตแยกเป็นคนโสดเนาะคนโสดเนี่ยถ้าตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนะคะ จนถึงวันที่ สิบแปด กันยายน ดาวปัตตนิได้มาอยู่ที่ภพปัตตนิเป็นเกษตราธิบดีนะคะ ซึ่ง หนึ่ง ปีมี หนึ่ง ครั้ง คุณมีโอกาสมากๆเลยนะคะ คนโสดนะ มีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ใช่นะคะ เป็นคนที่คุณถูกใจนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้สมหวังกันนะคะ ค่ะ ในเดือนนี้นะคะ คนโสดนะคะแอมมองว่ามีเกณฑ์มากๆเลยนะคะ ที่คุณอาจจะเคยเจอกับความผิดหวังตัวแปดดาบตรงนี้นะคะ มีความเสียใจนะคะทำให้คุณมีความรู้สึกกลัวกับการที่จะมีคนเข้ามานะคะ แล้วตรงนี้ The Wheel of Fortune ก็มีโอกาสมากๆเลยนะคะ ที่จะเป็นคนเก่าๆ The Wheel of Fortune นี้เป็นเรื่องของโชคชะตา อาจจะเป็นคนรักเก่าก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะในกรณีที่คุณไม่มีคนรักเก่า ก็อาจจะเป็นคนที่เคยได้ทำบุญร่วมกันจากอดีตชาตินะคะ เป็นคนที่มีบุญสัมพันธ์กันนะคะ เนื่องจากว่าดาวปัตตนิตอนนี้ได้เป็นเกษตราธิบดี คือปีหนึ่งจะมีครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นมีมีเกณฑ์มากๆที่คนโสดนะคะ ก็จะได้เจอกับคู่ที่เคยทำบุญร่วมกันมาตั้งแต่อดีตชาติ ซึ่งบางคนอาจจะเป็นคนที่อยู่ทางไกลนะคะบางคนอาจจะเป็นคนรักเก่านั่นแหละที่เคยเลิกลากันไปนะคะ หวนกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาค่ะ บางคนนะคะ อาจจะยังมีความรู้สึกเสียใจ มีความกลัวอยู่เนาะ แล้วคุณก็มีความรู้สึกว่ายังอยากที่จะอยู่คนเดียว อยากที่จะปลีกวิเวกยังไม่พร้อมที่จะมีความรักครั้งใหม่นะคะ ซึ่งตรงนี้คุณก็อาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการงาน เรื่องของการเงิน การสร้างฐานะก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ หรือ The Hermit นะคะ บางทีคุณอาจจะมีการมานั่งสมาธินะคะ คือด้วยการที่เวลาคนเรามีความทุกข์อะไรมากๆ หลายคนที่แบบทุกข์แล้วก็ไปปฏิบัติธรรมนะคะ ทำให้บางทีคุณอาจจะไปเจอคู่ในวัด ไปเจอคู่ตอนที่คุณไปทำบุญไปปฏิบัติธรรมแบบนั้นก็ได้เช่นเดียวกันนะ ซึ่งคนที่เข้ามาเนี่ยค่ะ เขาจะค่อยๆสานความสัมพันธ์กับคุณนะคะ มีความจริงจัง ก็พร้อมที่จะให้การสนับสนุนการดูแลเอาใจใส่นะคะ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะพัฒนาเป็นความรักที่ดีได้ในอนาคต ขอเพียงแค่คุณกล้าที่จะเปิดใจนะคะ ขอเพียงแค่คุณมองว่าสิ่งที่ผ่านมานะคะ หากคุณได้เจอกับสถานการณ์ที่เป็นปัญหา นะคะ อาจจะมองว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะเข้ามาเพียงเป็นหนึ่งบททดสอบนะคะ ที่ทำให้คุณได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง ลองถามตัวเองดูว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมา คุณได้เรียนรู้อะไรมาบ้างนะคะ หากที่ผ่านมาค่ะคุณอาจจะมีความระแวงมากเกินไปนะคะ หรือว่าคุณอาจจะเอาจิตใจไปโฟกัสอยู่ที่อีกฝ่ายหนึ่งมากเกินไป แล้วมีความคิดเยอะคิดมากแล้วระแวงไปเอง แล้วทำให้เกิดปัญหาทะเลาะกันแบบนี้ค่ะ คุณก็อาจจะได้มามองทบทวนทีหลังแล้วว่าคุณได้เรียนรู้แล้วว่าสิ่งเหล่านี้จะทำให้ความรักของคุณไม่สมหวัง สิ่งที่จะทำให้คุณสมหวังก็คือคุณจะต้องหันกลับมารักและเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ ในระหว่างที่การที่มีใครสักคนหนึ่งเข้ามา คุณก็ยังมีความเป็นอิสระต่อกันนะคะ หมายความว่าในระหว่างนั้น คุณเองก็ยังจะต้องหันมาพัฒนาคุณค่าของตัวคุณเอง มาโฟกัสในเรื่องของการเงินนะคะ มาโฟกัสในเรื่องของการงาน แล้วก็การพัฒนารูปร่างหน้าตาของตัวเองทำให้ตัวเองมีความสุขด้วยเช่นเดียวกันในระหว่างที่เขาไม่ได้ติดต่อมานะคะ สิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะจะเป็นแรงดึงดูดนะคะทำให้คุณสามารถที่จะดึงดูดความรักที่ดีเข้ามาได้ค่ะสำหรับคนที่มีคนคุยแต่ไม่มีสถานะนะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะบางทีในช่วงที่ดาวปัตตานีตกภพอรินะคะ บางคนอาจจะมีการบอกเลิกกันไปนะคะ The Tower นะคะ แต่ว่าคราวนี้พอบอกเลิกกันไปนะคะ แล้วการที่ได้แยกห่างกันไป ก็ทำให้ทั้งสองฝ่ายนะคะ ได้กลับมาเรียนรู้นะคะ อีกฝ่ายหนึ่งค่ะ เขายังรู้สึกว่าเขายังคงรักคุณอยู่ แล้วเขามองเห็นว่าคุณเป็นคนที่มีคุณค่านะคะ สุดท้ายแล้วค่ะ เขาก็ต้องการที่จะกลับมาทำสิ่งต่างๆให้ชัดเจน ให้เหมาะกับคุณค่ากับคุณ คือเขามองว่าคุณเป็นผู้หญิงที่หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ คุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง คุณเป็นคนที่เขาเห็นคุณค่า แล้วเขาก็ต้องการที่จะทำความรักนี้ให้มีความมั่นคงนะคะ แล้วสุดท้ายคุณจบด้วยไพ่เดอะซัน นั่นก็มองว่ามีเกณฑ์มากๆเลยนะคะ หากคุณหันกลับมาทำพลังงานของตัวเองให้ดีนะคะ ก็คือรู้แล้วว่าตัวคุณน่ะมีคุณค่ายังไงนะคะ คุณคู่ควรกับความรักที่ดี คุณคู่ควรกับคนที่เขาพร้อมที่จะดูแลเอาใจใส่ ในขณะเดียวกัน ตัวคุณเองเมื่อคุณสามารถที่จะรักตัวเองได้มากพอ รู้และเห็นคุณค่าในตัวเอง คุณก็พร้อมที่จะส่งมอบความรักของคุณ ส่งพลังงานดีๆของคุณให้กับอีกฝ่ายได้เช่นเดียวกันนะคะเมื่อคุณสามารถที่จะปรับพลังงานได้เป็นแบบนี้นะคะ มีโอกาสมากๆเลยนะคะ ที่ความสัมพันธ์ของคุณนะคะ จะได้รับการยกระดับ ได้รับการพัฒนาเป็นแฟนกัน มีสถานะที่มั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะ ได้เป็นไพ่เดอะซันนะคะ แต่ข้อแม้นะ จะต้องเป็นเหมือนที่แอมบอกนะ ก็คือคุณจะต้องได้กลับเข้ามา รู้ว่าตัวคุณมีคุณค่ามากแค่ไหน นะคะ คุณคู่ควรที่จะได้รับกับความรักการดูแลเอาใจใส่ที่ดี เพราะว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนค่ะ ไม่มีใครผิดนะคะ ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งไม่ชัดเจน แต่ถ้าเกิดคุณชัดเจน ชัดเจนกับตัวเองว่าหากอีกฝ่ายหนึ่งไม่สามารถให้ความชัดเจนได้ คุณก็เพียงแค่เลือกเดินออกมา คุณสามารถที่จะเลือกเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ให้เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ต้องเป็นไม่ชัดเจนแบบนี้นะคะ ก็คือด้วยความสัมพันธ์เนี่ยค่ะ เป็นเรื่องของคนสองคนที่ให้การยอมรับซึ่งกันและกัน ต่อให้คุณไม่อยากจะยอมรับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังคงอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนแบบนั้น นั่นก็หมายความว่าคุณก็ยอมรับแล้ว ต่อให้เต็มใจหรือไม่เต็มใจก็ตาม แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้และเห็นคุณค่าในตัวเองว่าถ้าเกิดอีกฝ่ายหนึ่งไม่สามารถให้ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนได้ คุณก็เลือกที่จะถอยออกมา แล้วพร้อมที่จะเจอคนใหม่ที่เขาพร้อมที่จะชัดเจนและให้สถานะพร้อมที่พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกว่าไม่แคร์ละ ฉันไม่แคร์ สิ่งเหล่านี้ละค่ะจะเป็นค่าพลังงานที่จะทำให้ดึงดูดคนคนนั้นน่ะกลับเข้ามาอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ให้เป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น เพราะเขารู้แล้วว่าตัวคุณมีค่ากับเขามากแค่ไหน คุณคือแสงสว่าง คุณคือคนที่เขาอยู่ด้วยแล้วมีความสุข คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูความรักของคนที่มีคู่มีแฟนแล้วแต่งงานแล้วนะคะ ตรงนี้ค่ะมองว่าในช่วงที่ดาวปัตตนิตกภพอริ คุณก็อาจจะมีการทะเลาะมีการขัดแย้งอะไรกันไปบ้างนะคะ อาจจะมีการเศร้าเสียใจนะคะ คราวนี้มองว่าในช่วงที่อาจจะมีบางทีได้แยกห่างกันนะคะ หรือว่าพูดคุยกันน้อยลงนะคะ ต่างฝ่ายน่าจะได้มีการกลับมาคิดทบทวนแล้วว่าในช่วงที่ผ่านมานี้จะต้องปรับเข้าหากันได้ยังไงนะคะ แล้วหลังจากที่คุณได้มีการมาคิดทบทวนแล้วค่ะแอมมองว่าทั้งสองฝ่ายยังคงมีความรักยังคงหวงแหนซึ่งกันและกันอยู่นะคะแล้วอยากที่จะคงความสัมพันธ์นี้ให้เป็นในรูปแบบของครอบครัวให้เป็นสิบเหรียญอยู่นะคะ คุณก็อาจจะมีการมาปรับมาเพิ่มความโรแมนติกเขาเรียกว่าอะไรมีการลงมือทำมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ เหมือนกับช่วงที่ผ่านมาคุณได้เรียนรู้แล้วว่าปัญหานี้เกิดขึ้นเพราะอะไร เพราะอะไรคุณถึงมาทะเลาะกันทำไมคุณถึงมีการเศร้าเสียใจ เมื่อคุณได้มีการพูดคุยกันแล้วเอากลับมาคิดทบทวนนะคะ จากนั้นนะคะก็คือด้วยความรักที่ทั้งสองคนยังมีให้กันและกันนะคะ ก็จะมีการเริ่มลงมือทำและนะคะ มีการมาเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม มาทำให้ความรักนี้หวานโรแมนต์โรแมนติกกันมากขึ้นนะคะ แล้วสุดท้ายคุณก็ยังคงได้ความสัมพันธ์ ความอบอุ่นความเป็นครอบครัวที่ดีกันเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเดือนนี้ค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านต้องการที่จะสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆบ้างนะคะ ในเดือนนี้ค่ะ องค์พระพิฆเนศนะคะ ท่านบอกว่าท่านอยากให้คุณมีความกล้าหาญค่ะ หากคุณจะต้องมีการเริ่มลงมือทำอะไรใหม่ๆ สมมติว่าในเรื่องของการงานนะคะ บางทีก่อนหน้านี้คุณอาจจะไม่มีความรู้ในเรื่องของการยิงแอดโฆษณาผ่านทางออนไลน์นะคะ บางทีคุณอาจจะ ไม่เคยเลยที่จะต้องมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ เอาหน้าออกสื่อ คุณอาจจะจะต้องมีการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมแล้วเพิ่มความกล้าหาญลงไป ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณกล้าที่จะลงมือทำอะค่ะ องค์พระพิฆเนศท่านบอกว่าคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จกับสิ่งสิ่งนั้นนะคะ คือเอ่อให้มาทำความเข้าใจในสิ่งสิ่งนั้นด้วยนะคะ understanding อย่างสมมุติว่าคุณจะยิงแอดโฆษณา คุณไม่มีความรู้ในเรื่องของการยิงแอดผ่าน TikTok ยิงแอดผ่าน Facebook ต้องทำยังไงนะคะ คุณอาจจะต้องมาศึกษาจนคุณมีความเข้าใจ จากนั้นเมื่อคุณมีความเข้าใจแล้วนะคะ ก็ให้มีความกล้าหาญที่จะลงมือทำสิ่งสิ่งนั้น สุดท้ายค่ะ สิ่งที่คุณคิดไว้ก็จะประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของความรักเช่นเดียวกันค่ะ หากคุณได้มีโอกาสกลับมาทบทวนทำความเข้าใจอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ว่าเขาทำอย่างนั้นเพราะอะไรนะคะ มีการมาพูดคุยกันทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน ก็ให้คุณมีความกล้าหาญที่จะเปิดใจรักอีกครั้งหนึ่ง สุดท้ายค่ะ คุณก็จะประสบความสำเร็จกับความรักในครั้งนี้นะคะ แล้วก็ณตอนนี้ค่ะ คล้ายๆกันเนาะ be fearless and bold ก็คืออยากให้คุณลดความกลัวนิสัยอะไรก็ตามที่คุณคิดว่าเป็นนิสัยที่คุณอยากจะปรับปรุงให้ดีขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ก่อนหน้านี้หากใครเป็นคนขี้ระแวงนะคะ เป็นสายมโน คิดเยอะคิดมากน้อยใจ กลัวว่าอีกฝ่ายเขาจะไปมีใครใหม่ไหมนะคะ เป็นความกลัวความกังวลของคุณเอง ก็ขอให้คุณลดความกลัวความกังวลตรงนั้นลงนะคะ จากนั้นค่ะก็คือเริ่มลงมือทำตอนนี้เป็นเวลาที่คุณจะต้องเอาสติสมาธิโฟกัสไปอยู่ที่เป้าหมายสิ่งที่คุณต้องการนะคะ หากคุณยังโฟกัสไม่ได้ก็แนะนำให้คุณใช้เวลาในการนั่งสมาธิตอนเช้าครั้งหนึ่งแล้วก็ก่อนนอนครั้งหนึ่งนะคะมีแปะลิงก์ของการฝึกสมาธิแต่ละจักระเอาไว้นะคะ ลองดูว่าคุณมีปัญหาตรงไหนสำหรับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสาร เป็นคนที่คิดแล้วพูดไม่ตรงกันด้วยความกลัวไม่กล้าพูดสื่อสารออกไป ตรงนี้จะเป็นจักระที่ห้านะคะ ก็ลองไปฟังแล้วก็ลอง นั่งสมาธิแล้วก็ปรับสมดุลที่จักระที่ห้า ตรงนี้จะช่วยทำให้คุณสามารถที่จะสื่อสารกับอีกฝ่ายหนึ่งให้มีความตรงกันมากขึ้นนะคะ และสุดท้ายค่ะ เมื่อคุณได้มีการเริ่มลงมือทำในสิ่งอะไรก็ตามที่คุณคิดเอาไว้แล้วอะค่ะ อย่าเพิ่งคาดหวังถึงผลสำเร็จว่าจะต้องมาได้ดั่งใจ ขอให้คุณรอดูและรอเวลานะคะ เช่นเดียวกันกับการปลูกต้นไม้ คุณไม่สามารถที่จะปลูกวันนี้แล้วพรุ่งนี้ออกดอกออกผลได้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเขาจะมีเวลาของเขานะคะ มะม่วงกว่าเขาจะสุก ถ้าเกิดว่าคุณรีบเด็ดมาก็จะไม่อร่อยนะคะ รอให้เขาสุกคาต้น จะมีความอร่อยมากกว่า เพราะฉะนั้นสิ่งไหนก็ตามที่คุณได้เริ่มลงมือทำนะคะ อย่าเพิ่งใจร้อนว่าสิ่งสิ่งนั้นจะต้องประสบความสำเร็จได้ดังใจ แค่เพียงคุณโฟกัสในสิ่งที่คุณจะต้องทำในแต่ละวันนะคะแล้วก็ชื่นชมตัวเองนะคะว่าวันนี้คุณได้ทำสิ่งที่คุณคิดไว้ประสบความสำเร็จแล้ว ผลออกมาเมื่อไหร่อย่าเพิ่งไปคาดหวัง เพราะว่าไม่ในจักรวาลนี้ค่ะ สิ่งไหนก็ตามที่คุณได้ลงมือลงแรงลงไป คุณจะได้รับผลของสิ่งสิ่งนั้นแน่นอน เพียงแต่ว่ามีระยะเวลานะคะ สุดท้ายค่ะ นางฟ้าอยากบอกคุณว่านะคะ สิ่งต่างๆในเดือนนี้คุณอาจจะเจอสถานการณ์ที่ไม่เหมือนอย่างใจที่คุณคิดนะคะ คุณอาจจะมีปัญหา มีอุปสรรคอะไรมากระทบ ทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดใจไปบ้าง รู้สึกท้อแท้ใจไปบ้าง แต่สถานการณ์ต่างๆจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ และเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณต้องการคำตอบค่ะให้คุณมานั่งสมาธินะคะ หลังจากที่คุณมานั่งสมาธิแล้วค่ะ คุณจะสามารถได้รับคำตอบจากสิ่งที่คุณตั้งคำถามไว้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะมาสื่อสารกับคุณในเวลาที่คุณนั่งสมาธิแล้วค่ะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ชอบการดูดวงแบบนี้นะคะ แอมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ